สวัสดีครับพบกับผม KSGAMER นะฮะ กลับมาในรายการนะฮะฟาร์ม1ชั่วโมงนะครับ รอบนี้ผมจะบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้มาฟาร์มตัวเดียว1ชั่วโมงนะฮะ แต่จะเป็นการที่เราจะวิ่งตัวไหน แล้วเราไปจอดตรงไหน เราจะรับคนที่อยู่ตรงนั้น งงปะ ในเมืองแรกในเมืองโทกสะดงเนี่ย ผมแบบสมมุติว่าผมรับตัวนี้เสร็จใช่ป่ะเนี่ยเวล12เนี่ย แล้วผมไปจอดสมมติผมไปจอดหน้าตัวนี้ ผมก็จะรับตัวนี้ต่อ แต่ผมจะไม่ตัดตอนวิ่งนะ ผมจะเอาแค่ตอนรับของกับตอนรับตัวเท่านั้น เริ่มเลยนะ ผมจะเริ่มจากการจับเวลาโดยการกดใบนี้นะฮะ1ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ ตัวแรกครับจัดไปฮะ ดีไซเนอร์หน้าใหม่ ใครคือหน้าเก่าวะ อ๋อหน้าใหม่ก็คือแบบ ช่างมันเถอะ ไม่มีมุกจะเล่นว่ะ ไปเริ่มเลย อ้าวตัวแรกจบอย่างรวดเร็วเลยนะ ได้แค่ยางกับไพลิน เอ้ย ทับทิม ตัวต่อไปฮะ ข้างหน้าเราเลยนะฮะ มีมี่ผู้น่ารัก เอ้ย คนนี้นี่มันในนี่นี่หว่า ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาขับวนมีมี่นะ โคตรปั่นเลยนะ ไม่เอานะ เปลี่ยนตัวนะ โอเค ไปตัวที่สอง ตัวที่สองได้จบลงแล้วนะฮะ ชวิงชวิงรับดิ ได้ไข่มุกมา2เม็ดว่ะ แล้วก็ได้ไดอารี่แดง แล้วก็ได้ท่อ โอเคครับตัวต่อไป อันนี้เป็นตัวที่3นะ เท่ากับเดี๋ยวเราจะนับด้วยว่าเราวิ่งกี่ตัวนะครับ นักวิจัยเซลล์ว่ะ นักวิจัยเซลล์วะเนี่ย เป็นคนให้กำเนิดเซลล์วะเนี่ย ในห้องไอ้ด็อกเตอร์เกโลปะเนี่ย ด็อกเตอร์เกโลแน่นอนนักวิจัยเซลล์ นี่ที่เราจะเริ่ม อ๋อ ถูกแล้วนี่หว่า เราไปทางล่าง ผมตกใจนึกว่ามันทางเดียวกับไอ้นัมซาน โอเค จบตัวที่3 ไข่มุกอีก2เม็ดว่ะ ตัวต่อไปนะ จะเป็นใครนะครับ เอ้ย แถวนี้ไม่มี NPC เลยเหรอ ถามจริงคนตีปะเนี่ย มันต้องมีบ้างดิวะ ถนนอย่างใหญ่อะไม่มี NPC เลยเนี่ยนะ เนี่ยเจอแล้วตัวนึง เด็กชายดอกไม้ไฟ โหยแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าดอกเยอะ คนเรานี้วัดกันที่ชื่อ เด็กชายดอกไม้ไฟอะ แค่ชื่อเลยรู้สึกไง รู้สึกว่าของดีบอกเลย โอเค ดอกไม้ไฟจบ ตัวที่นี้น่าจะเป็นตัวที่4 ไม่ได้อะไรเลยด้วย ไปหาตัวที่5กันต่อไงข้างหน้าข้างหน้าใช่ป่ะ น่าจะข้างหน้ามั้ง โอ้ถนนใหญ่ ถนนใหญ่แบบนี้ไม่มี NPC สักตัว ป้าไปแล้ว NPC ไปไหนหมดนะ เอ๊ะมันบั๊กหรือมันไม่มีวะ ปกติปะเนี่ย ไม่มีจริงดูดิ เอาเนี่ยเจอแล้วตัวหนึ่ง คนแก่นักขับรถ มันว่าเราปะวะ ว่า NPC มันเป็นเด็กไง โอเค จบตัวที่5นะฮะ ใช้เวลาเพียง5นาทีอะ60นาทีนี่เผื่อๆได้60รอบนะเนี่ย โอเค ตัวนี้เลย ชื่อเกาหลีแบบนี้ต้อง drop ดีแน่นอน ชื่ออะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ย ซาลาเฮโยปะ จะบ้าวะ ต้องถามผู้รู้ด้านภาษาเกาหลีแล้วแหละ โอ้ตัวนี้วิ่งโคตรง่ายเลย <laughs> แล้วมรกตราคาอย่างตกอ่ะได้มา2อัน ไม่ต้องการเลยบอกเลย มีตัวไหนวะแถวนี้ แถวนี้มันเงียบจังวะ เอ้ยนี่เจอละ มันสปอตช้าหรือเปล่าเลยไม่ค่อยเห็นตัวอะไรเลยอ่ะโหแล้วดูเขาแล้วดู NPC ดิ เป็นตัวแล้วก็ไม่รู้ ได้โดยการกด side step โอเคง่ายได้เหลือเกิน โอ้ยมรกตว่ะ แต่ว่าไอ ผมย้ายไปเดี๋ยวผมไปข้างบนเนี่ย แสดงว่าถ้าเกิดแบบว่าเมืองแรกๆอย่างนี้มันจะได้มรกตเยอะไม่ต้องการ จริง เสียเวลาผมบอกเลย มาเมืองเวลสูงๆเลยอ่ะ เดี๋ยวนั้นก็ได้ไข่มุกเหรอวะเนี่ยเวล19กำลังดี เผื่อๆได้เป็นบุษราคำด้วย โอ้ยวิ่งโคตรเยอะเลย เด็กหนุ่มที่กระวนกระวายว่ะ ไปลุย ผมจำไม่ได้แล้วอะว่า ตัวนี้มันเป็นตัวที่เท่าไหร่อะที่วิ่งมา ช่างมันแล้วกันเนาะวิ่งไปเรื่อยๆแล้วกัน โอ้ได้ท่อวิ่งอย่างไกลอะได้แค่เนี้ย ท่อโง่ๆมา2อัน นี่เรารับตัวเดิมหรือเปล่าวะใช่ตัวเดิมไม่เอา เอาเป็นอันนี้แล้วกันชื่อภาษาเกาหลีน่าจะเป็น NPC ที่แอดมาใหม่ ลองวิ่งดู เรียบร้อยได้เบรกมาไม่ได้ไปเรา drop ไม่ดีเลยวะ วิ่งมั่วๆแล้วมันอารมณ์ประมาณนี้ปะ ผมว่านะไอ้พวกตัวเวลสูงๆแบบเนี้ยแม่ง drop ไม่ดีว่ะ วิ่งตัวเวลกลางๆอ่ะพวกเวล13ถึง15อะไรเงี้ย drop ดีอยู่บอกเลย แถวนี้ drop ไข่มุกไงไข่มุกมีราคาไม่ใช่อะไร อย่างอื่นมันไม่มีราคา ยังไงมีตัวหนึ่ง โอ้ยชนจังเลยอ่ะ รถเมืองนี้ขับแย่นะหรือผมวะเอ้ยรอบนี้แปลกไม่ใช่ เป็นการมาวิ่งแข่งเป็นการมาชนรถ ไม่ได้อะไรเลย ห่วยแตกสิ้นดี ต่อไปรับคุณยายเข้าเมืองหลวง รับมั่วไปหมดแล้วตอนเนี้ย เวล17ว่ะ มันจะดีเหรอวะ ดีเวล17นี่คือ drop ไข่มุกใช่ไหม ผมคุยกับใครวะ ผมว่าลายวิ่งมันคุ้นๆนะ เหมือนกับว่าเป็นตัวไอ้นี่เลยที่ drop ไข่มุกปกติอะแล้วมันกลับมาที่เดิมด้วย แต่มันจริงๆแล้วไอ้ตัว drop ไข่มุกปกติมันอยู่ตรงหัวมุมนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ที่เดิม แต่ก็ใกล้ๆแหละ ยังจะไปชนอีก โอเค อุ้ย drop เครื่องนี้ไม่มีราคาโยนทิ้ง นี่ตัวที่เรา drop อ๋ออยู่แยกนู้นไม่ใช่แยกนี้ผมมั่ว ต่อไปคนนี้แล้วกัน รถเต้าหู้แล้วก็ไม่รู้ รถเต้าหู้ดั้งเดิม คุณลุงร้านเต้าหู้ผู้นำส่งอะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่เต็มด้วย จบ อู้ drop ดี แต่มรกตไม่ต้องเอามาก็ได้มรกตนี่คือเอามาก็โยนทิ้งอะ หนุ่มน้อยผู้พิชิตโลกว่ะ เรียบร้อยรอบนี้จบลงแล้ว ได้ไข่มุกแยะ แถวนี้มันเป็นแถวไข่มุกเลยนี่หว่า จุดฟาร์มไข่มุกคุณภาพ บนสะพานนี้มันคงไม่มี NPC หรอกเนาะ ก็เป็นตัวเดิมนะถอยหลังกลับไป งั้นเราจะเลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง เราจะไม่วิ่งพวกเวลนี้นะมันของไม่ดี นี่สาวน้อยเงินเดือนเนี่ยชื่อคุณคุ้นว่ะ ชื่อเหมือนเคยทำ quest เลย โอเคเรียบร้อยโอ้รับเถอะรับเถอะพี่ ไข่มุกอีกแล้ว ไข่มุกบานเลยว่ะแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย คนที่กระวนกระวายว่ะ จัดไป เรียบร้อยไม่ได้อะไรเลยสักอย่างเดียว ของโคตรเกลือ ตัวต่อไปนะฮะ Trauminator Minator เฮ้ย จบไวจังวะตกใจหมดเลย ได้ยางอะไรพวกนี้โอ้ที่เต็ม โอเคต้องไปโยนร้านค้า ตัวต่อไปนะฮะหนุ่มน้อยที่มุมานะเวล13อันนี้ไม่รู้ว่า ของมันจะดีหรือเปล่าก็ลองดู เรียบร้อยจบอีกตัว ปริ้งโอ้โหมรกตว่ะ แค่ขึ้นเป็นมรกตเนี่ยก็แบบไม่อยากได้ละ แปลว่าต้องเวลเอาเนี่ยเวล15เนี่ยเอาว่าเวล15เนี่ยของดี อย่างน้อยก็คงหลุดพ้นจากมรกตได้บ้างนะ จบอีกตัวเห็นไหมบอกแล้วเวล15นี่คือแบบ drop ไข่มุก แล้ว drop แบบว่าเยอะด้วยนะไข่มุกเนี่ย ได้มา2กล่องละแป๊บเดียวเอง แต่ประเด็นคือเราวิ่งมาไม่ได้แป๊บเดียวอะเราวิ่งมาจะครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วเพิ่งได้ไข่มุกมาแค่2กล่องเท่านั้นเอง ต่อไปตัวนี้ เวล18เด็กสาวที่ไร้มโนธรรม เรียบร้อยทับทิมของจริง ได้โคตรกระจอกเลย วิ่งอย่างไกลอ่ะได้แค่ทับทิมเม็ดนึงต่อไปคนนี้แล้วกัน ชายหนุ่มโดโทรี่ เรียบร้อย อะไรวะมันได้แต่ทับทิมวะ ของโคตรห่วยอ่ะผมบอกให้ นึงนะ เวล13นี่มัน drop ไข่มุกปะไม่น่า drop อ่ะเดี๋ยวผมย้ายเข้าเมืองก่อน ผมจะลองวิ่งตัวนี้ดู นักแต่งเพลงอารมณ์อ่อนไหว ผมวิ่งแต่ตัวอินดี้เรียบร้อย ได้อะไรมาวะเนี่ยซองเปล่ากับไฟท้ายอะไรก็ไม่รู้ ซองเปล่ามีราคาบอกว่า มีราคาด้วยเหรอมันมีของแบบนี้อยู่ในโลกด้วยเหรอ มันอยู่ในไหนอ่ะ นี่ไง 20,000 มันทำอะไรได้อ่ะ ทำไมมันอยู่ในไอเทมบิงโกวะ ผมขาย 24,000แล้วกันผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ โอเค อยากรู้ก็ต้องลองบิงโกป่ะวะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ต่อไปคุณลุง ที่มองโลกในแง่ร้าย หัวเกินรถกูแน่กูว่ามันไม่เกินวะ แม่งวนกลับมาที่เดิมว่ะ แต่ต้องถ้าเกิดอยากจะวิ่งตัวเดิมต้องถอยหลังถอยหลังกลับ โอ้โหไม่ได้อะไรเลย อะไรกันครับเนี่ย ตัวต่อไป เอานี้แล้วกัน พ่ออะไรวะเนี่ย พ่อ อ๋อไม่ใช่กูอ่านเป็นพ่อได้ไงวะ คนบ้าฟองน้ำเป็นยังไงวะคนบ้าฟองน้ำ โอเคจบอีกหนึ่งตัวแม่งอยู่ที่เดียวกันเลย วนๆกันอยู่แค่เนี้ยนะทับทีมอีกแค่ ไม่ละต้องไปวิ่งเวล10เมือง14ละ ไม่ไหวจริงวะ เมือง17ดรอปของโคตรห่วยเลย นี่เอาคนนี้แล้วกัน ไอ้คนนี้เหมือนชนไปแล้วเปล่าวะ เรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิมด้วยมั้ง โอเค เมื่อกี้มันเห็นคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆ น่าจะยังไม่เคยวิ่งแน่ นี่คนนี้ ชนเหมือนกันเลย หนุ่มนักสะกดรอยมึงไม่น่าสะกดรอยแล้วมึงชนเขาขนาดนี้ เรียบร้อยเฮ้ยอะไรวะตัวชนรถนี่คือจะไม่ได้อะไรเลยว่างั้นเถอะ โอเคแค่นั้น ต่อไปตัวนี้ อาสาสมัครสายตาดี โอเคเรียบร้อยจบอีกตัวหนึ่งโอ้ได้ไข่หมู ใช้ได้นะตัวไหนที่ได้ไข่มุกนี่คือคุ้มหมดอ่ะ เพราะตัวอื่นมันของห่วย ตัวต่อไปนะ เป็นชนรถอีกแล้ว หัวหน้าคิมผู้ชั่วร้าย ชนไอ้นี่ว่ะชนกาเบียน โอ้ไม่ได้อะไรเลย ไอ้ชนรถนี่มันคือจะไม่ให้อะไรเลยว่างั้นเถอะ ถามจริงวิ่งมากี่รอบแล้วเนี่ยกับไอ้ชนรถเนี่ยได้อะไรมั่ง คนนี้แล้วกัน ชายที่สูงผอม <laughs> ชายที่สู้ผอม ปริง ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ โอ้ยแตกโคตร คนนี้แล้วกัน สาวน้อยคิดมากกูคิดมากกว่าอีกตอนนี้ เรียบร้อยจบอีกหนึ่งตัว ได้ยางมาผมว่ายางเหลืองนี่น่าจะมีราคานะ มั้งแต่ผมเอาอันอื่นไปขายอ่ะ เหลือแค่15 นาทีเท่านั้นนะฮะ คุณลุงมรกตว่ะ อ๋อคุณลุงลมกด ชีวิตนี้จะอ่านชื่อใครถูกมั้งบอกว่าวะ โอเคจบอีกรอบ ปริง ทับทิมว่ะ แล้วก็เบรก2อัน ลุยต่อ จบอีกรอบ แม่งทับทิมขายโคตรดีเลยแถวนี้ มันไม่มีอย่างอื่นเลยวะ เมืองแรกก็คงมีแค่ทับทิมมรกตไข่มุกนะ จะหวังอะไรวะ ตัวต่อไป เรียบร้อยอุ้ยได้อะไรวะเนี่ย สปอยเลอร์หลังวะ ของมาจิโอเหรอ ขอลองดูราคาเลยนะฮองเมย ชื่อเซตว่าฮองเมย 100,000 ก็โอเค 100,000 ขายออกเปล่าไม่รู้ แค่เห็นราคาก็ดูตื่นเต้นดิ ชนรถอีกแล้ววะ มาดูที่ชนรถแม่งจะมีอะไร drop กับเขาบ้างวะ นี่จะวิ่งมาหลายรอบแล้วนะไอชนรถเนี่ย แม่งยังไม่มีอะไรให้เราเลย แล้วมันง่ายด้วยนะแบบว่าแป๊บเดียวก็จบละ แต่มันไม่ให้อะไรเราเลยจริงๆกวนตีนด้วย เรียบร้อยไม่ได้อะไรเหมือนเดิมตามสไตล์เชฟ คุณคิมผู้ทากาวอ่ะ ขับไปส่งก็ไปเจอคุณคิมผู้ดมกาวเลย โอเค มันเหลืออีกเวลาอีก9 นาทีอ่ะ ผมว่าผมจะพอละ รู้สึกว่าผมวิ่งมั่วๆอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรเลยดูดิได้ไข่มุกมันยังไม่ถึง2 กล่องเลยอะคิดดูดิ ก็ถ้าเทียบจริงๆก็กดใบก็เจ๊งนะ EP นี้ ไม่แนะนำให้ทำตามนะแนะนำว่าวิ่งตัวไหนตัวเดียวดีกว่าไม่รู้สึกว่าคุ้มอะ บอกได้คำเดียวว่าการวิ่งแบบนี้อย่าหาทำนะแย่มาก เฮียชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปฮะไปละวันนี้บายฮะเหลือ9 นาทีพอละเหนื่อยไม่ไหว เดี๋ยวของก็ drop ไม่ดี วันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำระบบสมาชิกกันนะครับเราจะมีหลัก2ราคานะครับราคาแรกคือ35 บาทต่อ1เดือนนะครับกับอีกราคาหนึ่ง300 บาทต่อ1เดือนนะครับความต่างก็อยู่ที่300 บาทสามารถเห็นโพสต์ของผมนะฮะในชุมชนได้35 บาทสามารถพิมพ์และเป็นชื่อเขียวแล้วก็มีอีโมจิคอนอยู่เมื่อเราสมัครปุ๊บนะฮะยศที่1นะครับพอเราสมัครครบ1เดือนปั๊บเราก็จะได้ยศนี้นะฮะเราสมัครครบ2เดือนเราก็จะได้ยศนี้นะครับเราสมัครครบ3เดือนเอ้ย6เดือนเราก็จะได้ยศนี้พอเราสมัครครบ1ปีเราก็จะได้ยศนี้แล้วพอเราสมัครครบ2ปีเราก็จะได้ยศนี้นะครับคลิปของเราต้องพูดเร็วเพราะว่ามัน30วินะฮะโอเคครับวันนี้เขา